สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับสวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงและสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับและสวัสดีพี่ๆที่อยู่ต่างแดนทุกท่านด้วยนะครับสำหรับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆสิ่งดีๆนำเรื่องดีๆมาวิเคราะห์มาเว่าคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับผมสิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดได้ฟังหลาน้อยมาตั้งแต่ ยุคตั้งแต่หลาน้อยมา หลายๆท่านก็เว้าคือกันกับผมเนี่ยตั้งแต่ หลาน้อยมารับสมัครแล้วก็หลาน้อย ร้องเพลงมาเรื่อยๆครับพี่น้อง ร้องมาจนว่าฮอดซุมื้อนี้นี่แหละครับพี่น้อง ถ้า FC ตัวจริง คุณจะรู้ว่าเสียงหลาน้อยเป็นจังได ถ้า FC ตัวจริงคุณจะเข้าใจว่าจากตรงนั้นถึงตรงนี้เสียงหลาน้อยเป็นจังได มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง ผมเชื่อเลยว่าหลายๆท่าน ที่เป็น FC หลาน้อยติดตามหลาน้อยมาตั้งแต่หลาน้อยมาออดิชั่นมือแรกจนฮอดซุมื้อนี้ หลายๆท่านติดตามมาจะรู้เลยว่าเสียงหลาน้อยเป็นยังไง สำหรับหนุ่มบนโคเลตมาวิเคราะห์เสียงหลาน้อยครับพี่น้องบ่แม่นว่าเว้าเรื่องเสียงดีบ่ดี แต่อยากให้ FC ฟังก่อนว่าสิ่งที่หนุ่มบนโคเลตสิเว้านั่นคืออะไร ผมพูดตรงนี้เลยว่าตั้งแต่หลาน้อยเขามาจนฮอดซุมื้อนี้ เสียงหลาน้อยเปลี่ยนไปครับ เปลี่ยนไปเพราะอะไรผมวิเคราะห์ได้สองข้อ สองข้อหลักๆเลยที่ผมวิเคราะห์ต่อจากนี้ไปหนึ่ง การใช้เสียงหนัก หนักมากๆข้อที่สอง การ เปลี่ยนจาก เยาวชนสู่วัยรุ่น หรือภาษาบ้านเฮาสิเป็นสาวนั่นแหละครับพี่น้อง มาวิเคราะห์เรื่องแรกเลย เรื่องจาก เด็ก ผู้หญิงคนหนึ่งจากเยาวชนสู่วัยรุ่นหรือกำลังเป็นสาว เสียงตัวนี้ เปลี่ยนไหมเปลี่ยนแต่ไม่เปลี่ยนแรงขนาดนี้หรือไม่เปลี่ยนมากขนาดนี้ แม่นบ่ครับพี่น้องเพราะว่า ผมกับเรียนก็เคยมีหมู่มีหญิงหมู่หยังการเสียงผู้หญิงจะเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนไม่มาก ขนาดนี้ แม่นบ่ครับพี่น้องสิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้คือเสียงการใช้งาน ข้อนี้ข้อที่สองเนี่ยน่าจะหนักที่สุดแล้ว เสียงของหลาน้อยเกิดการใช้งานหนัก หนักถึงหนักมากๆ การบวกกับการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่นสู่ เป็นสาวครับพี่น้อง เยาวชนสู่ จะกำลังจะเป็นสาว เสียงก็เลยมาผสมกันระหว่าง วัยรุ่นที่จะเป็นสาวมาผสมกับเสียงหลาน้อยใช้งานหนัก มากๆพี่น้องลองลองย้อนกลับไปเด้อ คันบ่เชื่อสิ่งที่ผมบอกต่อจากนี้ไปลองย้อนกลับไป FC หลาน้อยตอนฮ้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน พี่น้องจำได้บ่ช่วงหลาน้อยจบ สิ้นเสียงดนตรี สิ้นเสียงดนตรีกับการร้องเสร็จหลาน้อยสิเฮ็ดหยัง นั่นเป็นเสียงที่ผมขนลุกที่สุดคือตอนนั้นแหละ ตอนที่หลาน้อยฮ้องตอนไม่มีซาวด์ ฮ้องสด หอบฝันมาหลังฮ้าน ตอนหลาน้อยขึ้นโซ่ ถ้า FC ไม่เชื่อลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆหลาน้อยปล่อยเสียงออกมาเป็นเสียงที่สุดๆเลยนะ เป็นเวอร์ชั่นสาวหอบฝันมาหลังมาหลังฮ้าน ที่เพราะที่สุดคือตอนปิดทุกอย่างเลย คือฮ้องสดเลย ถ้า FC ตัวจริงจะรู้เลยว่าหลาน้อยฮ้องหอบฝันมาหลังฮ้านจบปุ๊บ ดนตรีจบทุกอย่างแล้วจะร้องสด ทิ้งท้าย เป็นเสียงที่กังวานและเพราะที่สุด นี่แหละคือหอบฝันมาหลังฮ้านสมัยก่อน หรือยุคต้นๆ ถ้า FC ติดตามจะรู้ว่าหอบฝันมาหลังฮ้าน ดังเพราะอะไร คนติดตามเพราะอะไร หลาน้อยปล่อยเสียงที่สุดยอด ฟังแล้วป๊าด ผมคนหนึ่งแบบล่อล่อช่วงรอหอบฝันมาหลังฮ้านฮ้องจบ แล้วลาฮ้องสด ทิ้งท้าย บ่เชื่อพี่น้อง FC ผมเชื่อเลยว่าหลายท่านเข้ามานานแล้ว แล้วหลายท่านเพิ่งเข้ามา ลองกลับไปดูย้อน ย้อนกลับไปดูหลังๆ หอบฝันมาหลังฮ้านเวอร์ชันอุ๋งอิ๋ง เป็นการร้องที่เพราะมากๆ ร้องแบบสดๆเลยแบบปล่อยพลังแบบเต็มที่เลยป๊าด พูดง่ายๆคือร้องจบปุ๊บทุกคนจะตบมือทันทีเลยนะ บางท่านอาจเคยฟังกันเลยเลยเลยกำลังสิคิดตามผม หลายท่านที่ยังไม่ไม่ไม่เคยฟังเวอร์ชันนั้น หรือไม่ได้ติดตามยุคต้นๆ ต้องย้อนกลับไปดูแน่นอน นั่นคือสุดยอดของสุดยอด หอบฝันมาหลังฮ้าน เพลงนี้ดังเพราะช่วงนี้แหละ ความคิดส่วนตัวนะ ดังเพราะตรงนี้เสร็จแล้วคนถึงไปฟังเนื้อหา พอไปฟังเนื้อหาเสร็จแล้ว ป๊าดเนื้อหาสุดยอดมากๆ เนื้อหาคือชีวิตของหลาน้อย แต่พีคสุดๆคือตอนจบนี่แหละ ตอนหลาน้อยฮ้องสดเนี่ย โอ้สุดอีหลีครับพี่น้อง ผมเชื่อเลยว่าทุกคนที่จะเปิดใจมารับ ศิลปินคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในดวงใจ เขาจะหาจุดเด่น ศิลปินคนคนนั้น ถ้าเจอจุดเด่นเขาจะค้นหาต่อ เหมือนที่ผมบอกล่ะ จุดเด่นช่วงนั้นคือหลาน้อย ตอนหอบฝันมาหลังฮ้านฮ้องจบ ปล่อยออกมาป๊าดร้องสดเลยไม่มีเสียงดนตรีสุดๆ นี่คือจุดที่แรงดึงดูดสุดๆสำหรับ FC คนใหม่ช่วงนั้น เสร็จแล้วทุกคนก็มาตามดูเนื้อหาป๊าดนี่คือชีวิตจริง หลายท่านมาฟังเนื้อหาก็ยังบ่เข้าใจ หลายท่านก็เลยเข้าไปดูคลิปไปอีก อ้อเนื้อหานี้มาจากชีวิตจริงหลาน้อย นี่ไง คือความสุดยอด หลายท่านเข้ามาใหม่ยังไม่เข้าใจ ว่าทำไมหอบฝันมาหลังฮ้าน ยอดวิวถึงเยอะ คนติดตามเยอะ หลาน้อยติดคนติดตามเพียงนี้เยอะ นี่แหละครับพี่น้อง ช่วงหลาไปทำการแสดง เสร็จแล้วร้องสด โอ้ย ผมนี่ขนคิงลุกตลอดแต่กี้ผมเคยนี่คือจุดสุดยอดของหลาน้อยสมัยตะกี้ ผมก็ฟังมาตลอดหลาน้อยก็โอ้ย ปิด ปิดวงแล้วหลาน้อยก็ยังไปห่วง คือทำงานหนัก หลายท่านมองว่าหลาน้อยไหวไหมไม่ไหวไหมสำหรับผมให้ดูที่ร่างกายและเสียง แต่เด็กคนนี้ยอมรับเลยว่าไม่เคยพูด ไม่เคยกล่าวออกมาให้ FC ไม่สบายใจ หลาน้อยจะสู่จะห่วงสุดๆ สู้เต็มที่ไม่เคยพูดออกมา แต่ผมเป็นคนแบบประมาณว่า เรารักใครเราเป็น FC ใครเราก็จะนั่งฟัง ผมใส่หูฟัง ตอนหลาน้อยเล่นช่วงเขาเรียกงานการกุศลครับผม คือซอยเรื่องอัคคีภัยที่ว่าผู้ประสบอัคคีภัยเมื่อวาน ผมใส่หูฟังผมนั่งฟังเบิ่ง ป้านี่เสียงคือใช้งานหนักมากๆ ผมมานั่งย้อนวันเก่าๆที่ผมเคยนั่งฟังหลาน้อย ติดตามหลาน้อยตอนร้องเพลงหลาน้อยออกคอนเสิร์ตหน้าเวทีเสร็จแล้วเนี่ยที่ผมพูดให้ฟังหอบฝันมาหลังฮ้าน การปล่อยเสียงที่สุดๆ แล้วนั่นแหละคือสิ่งที่ผมติดตามมา มาเรื่อยๆจนหลาน้อยไปขึ้นไปฮ้องเทิงรถแห่เนี่ย หมายถึงไปออกงานโน่นนี่นั่นหลาน้อยไปฮ้อง คือสุดยอดครับพี่น้อง เลยเมื่อวานเลยนั่งฟังกับคักช่วงช่วงคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตที่ว่าประมาณว่าช่วยเหลือผู้ประสบภัย ป้าดหลาใส่เสียงหนัก บวกกับอาจจะเป็นเยาวชนก้าวสู่วัยรุ่นก็เลยเสียงก็เลยเป็นอย่างสี่ สังเกตเบิ่งดีๆเลย ถ้าหลาย ๆ ท่านไม่เชื่อลองกลับไปดูที่ผมพูดมาว่าจริงไหม ผมพูดนี่คือในฐานะ FC ไม่ได้ว่าให้ แต่หมายถึงว่าเราพูดในเรื่องที่ว่าผมเป็นห่วงหลาน้อยว่าจะใช้งานหนักเกินไปไหม เสียงหลาน้อย ต้องมีการพักผ่อนบ้างไหม ช่วงรับงานช่วงปิดวง ต้องมีช่วงจังหวะให้พักบ้างไหม เข้าใจอยู่ว่าช่วงนี้ต้องเปิดโอกาสช่วงใดน้ำขึ้นให้รีบตัก แต่ว่าผมนั่งฟังคักๆแล้วเสียงหลาน้อยใส่งานหนักเกินไปแล้ว สำหรับเด็กเยาวชนประมาณนี้ คือเป็นห่วงครับพี่น้องเพราะว่าหลาน้อยต้องดังไปอีกไกล ผมเลือเชื่อเลยว่าหลาย ๆ ท่านที่อยู่ใกล้หรือคนมีความรู้เกี่ยวกับการรักษา ก็น่าจะมีแนวทางการกิน แต่ที่แน่ๆผมเห็นชัดเจนเลยหลาน้อยหยุดกินน้ำเย็น หลาน้อยกินน้ำอุ่น น้ำบ่เย็นแล้วบอกง่ายซะภาษาบ้านเฮา นี่คือคำว่า FC ผมติดตามและผมฟัง FC หลายท่านฟังที่ผมพูดมาว่าใช่ไม่ใช่สามารถคอมเมนต์มาได้ ผมพร้อมที่จะรับฟังสิ่งที่ท่านพูด ถ้าผมพูดไม่ถูก คอมเมนต์บอกได้เลย ผมพร้อมที่จะนำไปแก้ไขและปรับปรุงเสมอครับ สุดท้ายได้สุดแล้วครับ ขอ FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยรวยตลอดไปครับ สวัสดีครับผม